ตัวขึ้นบ้านเรา
ไอ้เหี้ยเอ้ย
ดาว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 
ร้อนสัตว์
โอ้ยไม่หมด
เฮ้ยเฮ้ยอะไรอ่ะ เฮ้ยมีทางก้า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 มีมาเขียวมาเขียวมีมาเขียวมี
ดาวหนึ่ง
เอาเลย
สวัสดีครับผมกลับมาเจอกันอีกแล้วนะครับกับผมแบงค์ tosa hardcore นะครับคลิปนี้นะฮะก็กลับมาเก็บ kill day กันต่อนะครับแล้วก็เล่นแบบจริงจังนะครับให้ได้แชมป์นะครับผมก็คลิปนี้นะฮะจะเป็นปืนอะไรไปไม่ได้นะครับนอกจากปืน KILO นะครับผมเป็นปืนที่นิยมมากๆนะครับเรียกว่า meta เลยก็ว่าได้นะครับผมแต่รอบนี้จัดมา2 loadout นะครับ loadout 1นะครับจะเป็นแบบ KILO เป็น iron sight นะครับเอาไว้ยิงระยะกลางและใกล้นะครับผมเด็ดมากๆยกไวนะครับแล้วก็ยิงนิ่งนะฮะส่วน loadout ที่2นะครับเอาไปคู่กับ sniper นะครับนั่นก็คือปืน KILO แต่งแบบใส่ VLK นะครับเอาไว้เล่นระยะกลางขึ้นไปนะครับผมใกล้ๆอาจจะยกช้านิดนึงนะครับก็แล้วแต่สถานการณ์นะครับผมโอเคครับคลิปนี้ก็ไม่มีอะไรมากนะครับเดี๋ยวเพื่อนๆนะครับไปดูของแต่งกันเลยดีกว่าครับว่าผมเล่นเก็บ kill death แล้วก็เก็บแชมป์ยังไงครับ โอเคครับผมของแต่ง KILO loadout 1นะครับเอาไว้เล่นแบบ iron sight เล่นแบบระยะกลางและใกล้นะครับผมแต่งแบบไหนนะครับใส่เป็น Monolithic นะครับเพิ่ม damage range นะครับใส่เป็น Sin Guard ตัวกลางนะครับตัวนี้ก็จะได้ damage range ที่ยาวที่สุดนะครับผมแล้วก็ใส่เป็นตัวนี้ครับ Commando นะครับผมเอาไว้ให้ปืนนิ่งนะครับแล้วก็ไม่เสีย stat ยกไวนะครับแล้วก็ใส่เป็น 60 นัดนะครับหรือ 50 นัดก็ได้นะครับแต่ผมชอบ 60 นัดนะครับผมเวลาจะเก็บ kill ก็ต้องการที่จะซ้ำให้จบไปเลยนะครับหรือเก็บ 1-2 ตัวขึ้นไปแบบชัวร์ๆนะครับผมแล้วก็ใส่เป็น Stripped นะครับเพิ่มยกไวตัวนี้นะครับของแต่งไม่มีอะไรมากนะครับสำหรับ KILO เล่นแบบระยะกลางนะฮะและใกล้โอเคครับ ไปคู่กับ MP5 นะครับแต่งไม่มีอะไรมากนะครับแต่งแบบ hip fire นะครับดูของแต่งกันเลยดีกว่านะฮะเป็น M5 MW นะครับเลเซอร์เอาไว้ hip fire นะฮะ เมื่อกิบนะครับเอาไว้ hip fire ใส่กระสุน 45 นะครับ แล้วก็ใส่เป็น Stripped เพิ่มยกไวแล้วก็ตูดสั้นนะครับผมเพิ่มยกไวนะฮะ โอเคไปไว้นิดนึงนะครับไปดู loadout ที่ 2 ที่เอาไว้เล่นระยะกลางและไกลนะฮะ ใส่เป็น Sin Guard ตัวกลางครับเพิ่ม damage range ใส่เป็น Monolithic นะฮะแล้วก็ใส่เป็น Commando ใส่เป็น 60 นัดนะครับที่เปลี่ยนไปก็คือ Optic นะครับ VLK ตัวนี้ใส่เป็นเล่นระยะกลางนะครับผมตัวนี้เพื่อนๆน่าจะทราบกันดีอยู่แล้วนะครับ แล้วก็แต่ง Sniper AX50 นะครับใส่เป็น Monolithic ครับผมแล้วก็ใส่เป็น Sin Guard นะครับอันบนสุดนะครับผม แล้วก็ใส่เป็น Stripped นะครับเพิ่มยกไวแล้วก็ใส่เป็น Tac Laser นะครับเน้นเพิ่มยกไวที่เหลือก็เป็นเพิ่มยกไวเหมือนกันครับตูดไม่มีอะไรมากส่วน Optic ใช้เป็นแบบเดิมๆนะครับ scope เป็นจังหวะเดียวนะครับซูมซ้ำไม่ได้นะฮะ สำหรับ loadout ก็มีเพียงเท่านี้นะครับ ไม่มีอะไรมาก ยังไงก็ฝากเพื่อนๆด้วยนะครับ กดไลค์กดแชร์กด Subscribe นะครับ คอมเมนต์พูดคุยกับผมได้นะครับ หรือว่าใครอยาก donate ส่วนตัวก็ที่เลขบัญชีพร้อมเพย์ใต้จอได้เลยนะครับ แล้วก็ถ้าใครนะครับอยากสนับสนุนรายเดือนนะครับ กดสมัครสมาชิกได้เลยนะครับผมมีความหมายกับผมจริงๆนะครับ แล้วก็ใครนะครับที่ อยากจะให้ผมเล่นปืนอะไรนะครับ คอมเมนต์บอกผมได้นะครับ ผมจัดให้ได้นะครับผม โอเคครับผมฝากด้วยนะครับหนึ่งคลิกของคุณนะครับ ไม่เสียอะไรเลย แต่มีความหมายสำหรับผมเสมอนะครับผมรายชื่อผู้สนับสนุนนะครับ จะอยู่ท้ายคลิปนะครับผม โอเคครับผมไปดูคลิปกันเลยดีกว่า
งอนอีกแล้ว
อยู่ข้างล่างนั่นแหละ ยังไม่ได้ซื้อกล่องกระสุนเนาะ
ยังครับผม
Relocating.
โอ้ยเพียบเลย มันไปใส่เดี๋ยวข้างในวะ บ้านเขียวบ้านเขียวข้างบนบ้านเขียว
ดาวหนึ่ง
บ้านผมก็มีคน มีบ้านธนาคารด้วยนะพี่
เฮ้ยบ้านแดงมี
Still standing. They're in the safe zone.
ไว้ที่หนึ่ง บนหลังคาบนหลังคา
บ้านธนาคารมีคนหนึ่ง
Relocating.
ดาวหนึ่ง
มีคนโดดมาด้านหลัง โดดขึ้นบ้านแดงตรง
ไอ้เหี้ยเอ้ย
ดาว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 
บ้านแดงบ้านแดงมันตัวหนึ่ง โอ้ผมโดนอีกคน
ทำอะไร
ดาวหนึ่งครับดาวหนึ่ง
หนึ่งยิงเหรอ
ดาวสองละ
ดาวหนึ่งครับ เฮ้ยมีคนอีกนี่หว่า บ้านแดงมีสองตัวพี่เอ้ยบ้านเขียวมีสองตัว เชี่ยหลบอยู่นี่นี่เอง
ตายไหมตายไหม
บนหัวปะ หายไปแล้ววะ คนละตัวนี่หว่า เฮ้ย
อุ๊ยโหไอ้เหี้ย
ยังอยู่ในบ้านนี่ ยังอยู่ในบ้านฟ้านะพี่
อย่าให้สัญญากับใคร
ดาว
จำได้อย่างที่จะบอก มันเขียวบ้านเขียวเป็นไงบ้าง
ตายหมดตายหมด
สวยครับ หลังคาแดงหลังคาแดง สวย ปุ่ม
โอเค
อุ้ยเหี้ยเย็ดแม่
ปุ่ม ตกลงใส่หน้า <laughs> ร้อนร้อน
โอ้ยไม่หมด
เฮ้ยอะไรอ่ะ บ้านแดงบ้านแดง
ตายตายตาย
อยู่ตอนนี้ได้เปรียบ
Setting explosive.
เจ็บหน่อยนะ
ดาวหนึ่ง
สวยไหม
เนี่ยพี่วิ่งเข้ามาแล้ว
มันอยู่ข้างล่างนะมัน
ดาว
สวยครับ
ตาย
ไม่นะชั้นลอยมีชั้นสองมี
ร้อย
โอ้โหเกือบตายบนสุด เดี๋ยวเอาระเบิดหย่อนใส่แม่งดีกว่า
มันอยู่บนหัวเราวะ
ออกไปแล้ว
ก็แตกก็แตก
โอ้ยด่านฟ้า ขึ้นมาโอเคเดี๋ยวด่านฟ้าตัวเดียวข้างบนตายข้างบนดาว
ก็แตก ดาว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 ตายเลย
สวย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 
ไว้สวยสวย เฮ้ยมีทางข้าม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 มีไม้เขียวไม้เขียวมีไม้เขียวมี
ดาวหนึ่ง
ได้พี่ได้ผมดันให้
ไม่เอาเลย
มา เอ๊ะ
เฮ้ยมีรถเพิ่งมาจอด
มีตี้มาพี่มีตี้มา
โอ้ยจัดเลย
สวยครับผม
ไม่น่าใช่ตี้
หมดหมดหมด
ได้ได้ได้
นี้นะที่ผมเห็นอะ
ได้ได้
อ่ะคุณโตอยู่นั่นแหละมาขวาผม มาซ้ายผมคนหนึ่ง
สวย
เจ็บหนึ่ง ดาวหนึ่ง
สวยครับ มันส้มอยู่
ลงข้างล่างแล้ว
ข้างหน้าพวกพี่เลยอยู่ตามรูอะ
ตายหมดตายหมด
เอ้า
สวย
เฮ้ยเห็นละ เจ็บเจ็บเจ็บรูกลาง ตาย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 
สวยสวยสวยครับครับไปไป มันมีเพื่อนจูบอ่ะ
ไอตัวโรสนะ
ออกขวามาเจ็บเจ็บเจ็บ
โอ้โหข้างล่างไม่ดาวได้ไงวะ
ไอสัตว์เอ้ย โมโล
หมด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 
สวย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 
สวย
แล้วผมคิดผิดผมคิดว่า
สวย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 
ไม่ใช่สกาย มาดิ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 
วิ่งผ่านหน้าอย่างนี้ บ้าไปแล้ว แล้วผมเราไม่ได้นี่ซะด้วย
ไว้ข้างนอกข้างนอก
บนถัง ก่อแตกก่อแตกก่อแตก
ให้
อู้
แม่นเหรอแม่นเหรอ
สวยสวยสวย เปิด UAV เช็คลูกล่องหนึ่งปึ๊บหน้าผม
โอ้
ดีนะเปิด UAV เช็คลูกหนึ่ง
อันนี้ซื้อหรือว่าเก็บเอาอยู่
เก็บเอาครับ แสดงว่าตีนี้แข็งนั้นเนี่ยกดได้ในซุปโตแม่งยังไม่ตายอีกอะ
มีรถมา
เฮ้ยรถมา
ทีโฟ
ดาวหนึ่ง สัตว์ลงได้
ล้ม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 
กวนตีน
ดาวไปหนึ่งแล้วด้วย
<laughs>
เพื่อน อ๋อ
ไป
ตายหมด
ข้ามมาไวจังวะ โทษครับโทษ
ยังไม่ลงยังไม่ลง
อ๋ออยากอยู่ข้างบน
ยังอยู่ยังอยู่ยังอยู่
โดดโดดไปข้างหลังโดดไปข้างหลังแล้ว
โดนละโดนละโดนละ ล้มล้มล้ม
แล้วทำไมตัวเจอตัวเดียววะ
เดด
เพื่อนมันอยู่ข้างล่าง เพื่อนมันตายหมด
โอ้สวยครับ
โอเค
โอเคเห็นแล้วเห็นแล้วกำลังจะวิ่งเข้าบ้านฟ้าฮอมาข้างบนฮอมาข้างหลังฮอผ่าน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  ขึ้นบ้านฟ้าแล้ว ดาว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 
ก็แตกตายโอเค
สวยสวย ดาวหนึ่ง สวย
โอ้สุดจริง มาครับผมมาทำอะไรครับเนี่ย
เดี๋ยววิ่งเคลียร์ให้มาด้วยกัน อยู่ชั้นสอง
ก็ครับ
ตาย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 
ก็แตกแล้ว
ตายตายตาย
สวยครับยังมีอีกสองตัว ชอบ
ตายตายตาย
หมุนข้างหลัง หาศพไม่เจอ เอ้ยมาฉีกมาฉีกมาฉีกระวังด้วย
แล้วหนึ่ง โอ้ยเย็ดเป็ด หืม แปดพอดี
โอเค อู้
เฮีย
91
มีอีก
ขอตัวเดียวขอตัวเดียว สวย เพื่อนมาข้างล่างบันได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 
ข้างล่างข้างล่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 าง
สวยรักจับ
สวย
สวย
มีหน้าผมคนหนึ่ง
เพื่อนรัก พี่เอาตัวรอดอยู่ ไปเก็บรถเอานี่หว่า
มันอยู่ในบ้านพี่
โหลดเอายิ่งมีเลย
สวย อะไรของพวกมันวะ ดูดิมันเล่นดิ ตัวเดียวพี่กินหมูเลย อยู่ที่บ้านตัวนึงพี่ตัวเดียวตัวเดียวตัวเดียวที่บ้านเมื่อกี้เลย ที่บ้านเล็กเมื่อกี้พี่ที่พี่ยิงมันอะยังมีอีกตัวหนึ่ง อุ้ยเยี่ยลูกซอง
เฮ้ย ชดกัน
หลังพี่หลังพี่
โอ้
โอ้โห
ออกเอ้ย ที่สี่ ไหลต่อไม่ได้โทษโทษโทษ